ก็สำหรับข้าวไร่นะครับผมเราจะให้เขาแก่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะครับทุกคนนะ สำหรับที่ท่านใดที่ปลูกข้าวไร่นะครับผมอันนี้ผมก็แนะนำไปในคลิปด้วยนะครับผมว่า เวลาเก็บเกี่ยวเราจะเก็บเกี่ยวช่วงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือความแก่ของข้าวเนี่ยให้เขา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยสังเกตตรงตรงใบที่ชี้ขึ้นฟ้านะครับทุกคนนะ ให้เขาอ่า เป็น สีซีดๆประมาณครึ่งใบนะครับทุกคนนะ ก็ ไม่ทราบว่าภาษาไทยเรียกว่าใบอะไรนะครับแต่ภาษาอีสาน จะเรียกว่าใบวีนะครับผมเนี่ยใบนี้นะ เนี่ยจะให้เขาแก่เนี่ยประมาณนี้นะทุกคนนะเนี่ยให้เขาแก่ประมาณครึ่งใบนะครับเราก็จะเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวเลยนะครับผม เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าถ้ารอให้เขาแก่จัดเหมือนข้าวนานะคอข้าวเขาจะหักหมดนะครับผมเวลาคอข้าวหักก็จะ ทำให้เรา เก็บเกี่ยวยากมากขึ้นนะครับผมก็ใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นนะครับผมนี่ก็เป็นสาเหตุที่เราต้องเก็บเกี่ยว ไวครับผม